สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้เรามี เงินอยู่10 บาทนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ10 บาท วันนี้ผมจะเข้าไปสวนครับ ผมจะไปทำอาหารกิน มื้อเที่ยงนี่นะครับ ว่าเงิน10 บาทเนี่ย ผมจะ ทำเมนูอาหารอย่างพ่องนะครับ ยังไปปอกกันเลยครับ ผมจะเข้าไปร้านค้าแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอสักกำมันก็ร้านค้าอยู่ด้านปุ้นนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมกลับกล้องกันครับ <laughs> ขวาเต็มแอน ไปกันเลยครับท่านผู้ชม ตัวเลี้ยง วันนี้ผมมีสตางค์อยู่10 บาท ผมจะไปยากกับข้าวตอนเที่ยง ว่าผมจะเข้ามาหน้าร้านของคุณปีนี่ผมจะได้อย่างไปพองครับ มื้อเที่ยงนี่10 บาทนะครับ พอแล้วครับ ผมจะซื้ออย่างได้พองครับ คุณพี่จัดมาให้ผมแล้วครับ ทุนวันนี้คือ10 บาท ผมจะซื้ออย่างได้ห้องครับ ปลากระป๋องบ่ได้แน่ครับท่านผู้ชม ปลากระป๋องบ่ได้แน่ ปลาทูเค็ม บ่มีก้า น่าจะถ้าซื้อไข่จะได้กี่ใบครับ
ไข่ได้สามใบ
ครับท่านผู้ชม คุณปีว่าไข่ได้สามใบจัดมาเลยครับ จัดมาเลย วันนี้ โอ้โห
ไข่ได้สามใบครับ
ซื้ออย่างอื่นซื้อบ่ได้ครับ นี่ ผมจะ ใจทุน มื้อเตียงนี่10 บาทนะครับท่านผู้ชมมาดูครับ เมนูเขาจะทำอาหาร มื้อเที่ยงครับ แต่มื้อเจ้าเนี่ยผมก็อดอดไว้ก่อนครับ <laughs> ไปกันเลยครับ นี่ครับ เงิน10 บาทครับสำหรับอยู่ชนบทนะครับท่านผู้ชม ได้ไปแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราไปพอกันเลยครับที่สวนผมครับ ผมจะประกอบอาหารให้ท่านผู้ชมได้ครับชมครับ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ บ่ายโมง 10 นาทีนะครับท่านผู้ชม ตอนเจ้าเขาได้ เงินทุนมา10 บาทครับ เพื่อจะมาทำ อาหารนะครับ เราได้ไข่มาสามใบนะครับสามฟอง วันนี้มาติดสวนเขาก็คงจะทำเมนู เกี่ยวกับ ทอดไข่นะครับ คงจะทอดไข่อย่างเดียวนะครับ <laughs> อย่างอื่นคงจะไม่ได้แล้วครับ เนี่ยเขาก็ได้มาพักชะอมมาครับท่านผู้ชม นี่ผักละนะครับ ภาษาพื้นเมืองก็คือผักละนะครับ ได้ผักชะอมไปเลยครับ เอาผักชะอมไปครับ เพื่อจะมาทำเมนูอาหาร ตอนบ่ายนี่นะครับ คงเอาไปบหลายแล้วครับ ได้แค่นี้ก็พอแล้วครับท่านผู้ชม แอมสักน้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะเอาแอมสักน้อยเอาไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเขาจะไปเอาต้นหอม ที่เขา ปลูกไว้เมื่อ3 วันก่อนครับ เพื่อจะไปทำเมนูเขาครับ ในคงบ่ล้างนะครับ เพราะฝนตกเมื่อคืนนะครับท่านผู้ชม อ้าวเอาได้ต้นหอมนี่ต้นหอม ครับผมมีกระเทียมครับเอาต้นหอมมาครับ ได้ต้นหอมไป ต้นหอมไปสัก อีกไปแล้วครับล้างให้น้อยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับถังน้ำผมมือเดียวครับจุ่มเลยครับ เอาละ เราคงจะไปทำ อาหารกันครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้เขาก็จะมาทำอาหารกันแล้วครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศเขาจะมาทำตามแถวริมน้ำเลยนะครับ มาพอกันเลยว่าครับว่าผมอยากกันจะได้ ครับ อันนี้เป็น จานใส่ไข่นะครับ ตอนนี้เขาเรียบร้อยหมดละ ตอนนี้คือเขาได้ไข่มา3 ใบครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่3 ใบ เขาก็ นี่แหละครับ เราภาชนะที่เขาหาได้นะครับตามในสวนนี่เขาจะมา ตอกใส่ไข่ครับ เขาครั้งแรกเขาจะมาใส่ติดตั้งนี่ก่อนครับ ใส่แก๊สครับ เสร็จแล้วนี่เครื่องปรุงก็มีนี่ครับ <laughs> ไม่กี่ <laughs> เอาต่อไปนี่ก็ เอาตอกไข่ครับ เงิน10 บาทครับ สามารถที่จะ เอาตัวรอดในสวนได้ครับ เงิน10 บาทได้ไข่มา3 ใบ <laughs> โอ้โหท่านผู้ชม ตอนนี้คือไข่ ท่านผู้ชม ไข่แกนนี่มันเน่าครับ <laughs> สรุปแล้วก็โชคดีครับ ได้ไข่2 ใบครับ เหม็นครับเหม็น ท่านผู้ชมเหม็นก็ครับ เหม็นเหม็น ได้ไข่2 ใบครับ อ้าว ปรุงรสโดย ไม่ กี้ครับ โชคดีนะครับตีอันไข่ดี2 ใบนะครับ ถ้าไข่บดีเหีย2 ใบนี่รับรองว่า เหลือใบเดียวนี่บ่ได้กินแน่ครับ <laughs> ต่อไปกันนี่เอานี่แหละครับ นี่คน เสร็จแล้วก็ต้อง นี่ครับ ใส่ด้วยนี่ครับ นี่ครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เรียบร้อย ทิ้ง นี่ครับ นี่ใบก้านใบตองครับ เสร็จแล้วก็ นี่เป็นสแตนเลสครับ ซื้อจากแมคโครครับ <laughs> ไว้มาทำอาหารสวนเฉพาะเลยละครับ ต่อไปก็ พริกครับ โอ้โห ลมครับ ลม เอาใส่เข้าไปครับ เมนูอาหารตอนบ่ายนะครับ รอดตายแน่ครับ เพราะผมเริ่มแสบต๊องเริ่มหิวแล้วครับ <laughs> เอา รอน้ำ รอเขาฮ้อนครับ ก่อนตี้รอเขาฮ้อนนี่ก็ชมบรรยากาศรอบๆ ข้างมาก่อนครับท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศตี้สระน้ำสวนผมครับ ตอนนี้ก็น้ำเริ่มเข้าแล้วครับ ฝนตกครับ วันนี้วันที่ 4 มิถุนายนนะครับ 63 แล้วนะครับ น้ำเริ่มเข้าแล้วครับ เข้าสระแล้วครับ เอามาผ่อครับ ผมจะทอดไข่โดยผักชะอมแล้วก็ต้นหอมครับ เอา อ้าว โอ้โห ลมครับ ลม ลมแฮงครับ ลมแฮง ลมแฮงครับ โอ้โห ลมมากครับ ลมมาก เดี๋ยวผมหาอะไรมาบังลมครับ เอาละครับ อ้าว ก้อยครับ ก้อย เพราะเดี๋ยวมันจะบ่สุกครับ <laughs> ไหม้ละมั้ง ทอดไปครับ ถ้าไปปิกนิกไปอยู่ตามป่าตามดอยนะควรจะพกพวกนี่นะครับแก๊สปิกนิกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม สะดวกสบายครับ โอ้โหน่ากินครับน่ากิน แบบนี้ครับ เราก็สามารถที่จะ พวกนี้ก็จะอาจจะใจต้มก็ได้ครับ ต้มหรือแกงพัดนะครับทอดนะครับได้หลายอย่างถ้าเป็นกระทะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นพวก หม้อนี่มันจะยะได้บหลากหลายครับตัวนี้ก็สามารถที่จะ หุงข้าวได้นะครับท่านผู้ชม หุงข้าวได้แต่หุงข้าว สนใจแล้วเขากรอบ สนใจถ้าหุงข้าวเขาใจไม่ไผ่ก็ได้นะครับท่านผู้ชม ไม่ข้าวหลามนี่นะมาแปลงงั้น หุงข้าวนะครับ ครับ สักกำโค พวก ผักละหรือผักชะอมสุกก่อนนะครับแต่ไข่ยังน่าจะสุกแล้วนะครับ โอ้โหอันนี้ท่านผู้ชม น่ากินมากครับ เอาละครับ เริ่มสุกแล้วครับตอนนี้ <laughs> เขาก็มี <laughs> นี่ครับ จานธรรมชาติครับ จานใบตองครับ โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด ทุกอย่างก็สำเร็จไปโดยดีครับ ผมสักกรรมเขาคงจะ ได้รับประทานกันครับ กลิ่นหอมครับท่านผู้ชม <laughs> ครับท่านผู้ชม เรามาเริ่มกินข้าวกินปลากันแล้วครับ มาครับมากินข้าวด้วยกันครับ นี่ผมได้มาไฟปลามาครับเนี่ยครับ ได้มาไฟปลามา <laughs> บรรยากาศก็ ร่มรื่นครับ โดย กินกับบรรยากาศบ่อน้ำครับ แบ่งมุมกล้องกันครับท่านผู้ชม เอาตอนนี้แหละครับ อ้าว มุมกล้องจะได้ดี เอาตอนนี้แหละครับ อ้าวโห มาครับ มากินข้าวกันครับ กินกับบรรยากาศหันหน้าหันตากันครับเนาะ <laughs> นี่แหละครับ นี่ผมได้ข้าวเหนียวมาครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมหันหน้าผมก็ครับ ผมผ่อแล้วมันมืดๆ นะครับ เพราะนี่แสงมันจากบนดอยมานะครับ นะครับ กินข้าวกันครับ นั่งไว้เพ่ครับ หันหน้าผมก็ครับ อ่ะ เอ้ย เขาถ่ายอยู่ครับ ท่านผู้ชมได้หันแม่น้ำ เดี๋ยวครับ นี่หมอกไฟไว้นี่ครับ รู้สึกว่าไข่สองใบครับ ได้จัดหลายนะครับ <laughs> ถ้าว่าสามใบต้องใส่ได้กินเหลือครับ นี่ครับ น่ากินมากฮะ เยี่ยม เยี่ยม กินในป่านี่อย่างกะลำนะครับท่านผู้ชม <laughs> เข้าในป่าเนี่ยอย่างกะลำหมดนะครับ เพราะว่ามันไม่อยากจะกินแล้วนะครับ ถ้าไปอยู่ในเมืองเนี่ยจะอี้ได้กินคนเดียวบ่ลำนะครับ มันอยู่ป่าเนี่ยกินลำแล้วครับ ลำ อร่อย อร่อย <laughs> อร่อยครับ ท่านผู้ชมหันดอยก็ครับ ปู๊นนะครับ ถ้าจะบ่หันก็แสงมันเข้านะครับเนาะ ถ้าจะบ่หัน หันกับแม่น้ำ อากาศฮ้อนมากครับ กินข้าวไปก็แก้นไปครับ อากาศฮ้อนจัด นี่น้ำเย็นครับ ผมแช่น้ำแข็งมา ใส่ในหม้อถังน้ำแข็ง <laughs> ลองเปลี่ยนมุมกล้องพอแล้วครับ พอจะหันหน้าผมชัดเจนกว่า เพราะว่ามันปู๊นมันอันแสงมันเข้าอีกนะครับ เออ ยังแควนของกาครับเนาะ ยังแควนครับ หันแล้วครับ มันตึงเป็นนั่นนะครับ ฝาแสงมันเข้านะครับ อร่อยครับ ครับ มีข้าวเหนียวขนาดนี้กับผมก็อิ่มแล้วครับ นี่ประมาณขีดหนึ่งครับ กินเยอะครับพุงลง <laughs> ช่วงนี้ไปป่าไปดอยก็ พกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม แบบนี้ครับสะดวกสบายครับ ใส่ในเป้เปิดไปเลยนะใส่ในเป้หลังเปิดไปเลยเหมาะครับ แบบว่าถ้าไปในป่าแต่ในช่วง ฤดูฝนนี่ กิ่งไม้กิ่งอย่างมันเปี้ยน้ำครับมันเวลาเราไปสุมไฟไปดังนี่มันดังยากครับ เพราะฉะนั้นเอาตัวแก๊สแบบนี้ไปสำรองครับ เอาไปเข้าป่าแค่2 วัน 3 วันนี่สบายแล้วครับรอดตายแล้ว พวกน้ำมันไปเหียนะครับ ก็เป็นพวก ซีอิ๊วขาวอีกก็พอละครับซีอิ๊วขาวแม็กกี้ซีอิ๊วขาวอย่างก็ได้ครับ ถือว่า ปรุงรสนิดหน่อยก็ถือว่าจะได้แล้วครับ ถ้าผมมีสักอย่างกับนี่เกลืออย่างเดียวก็พอแล้วครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือตัวนี้ครับนี่ครับ น้ำต้องพกไปเพียงพอนะครับน้ำนี่นะครับ ถ้าจะไปกินน้ำในห้วยในหองนี่ ต้องเอามาต้มครับ ใส่บอกไม้ไผ่ต้มสุกครับถึงจะกินได้ฮะ ถ้าบ่ต้มปะเนี่ย เพราะว่า น้ำในป่าในดอยนี่เขาบอกไว้วางใจว่าเขาจะมีเชื้อโรคก่อนนะครับ ถ้าไปในป่าเขาก็ ถ้าบ่มีอย่างนี้พกไปเราก็ใช้กระบอกไม้ไผ่ก็ได้นะครับ ตอกตีไข่ใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วกลนๆๆก็ได้ครับ พอดีว่าวันนี้ผมไม้ไผ่อยู่บนปู้น ผมขี้คร้านไปครับ <laughs> ผมก็เลยเอาอันนี่แหละครับ แบบอะไรนะ กระป๋องกะปิเก่าเนี่ยครับ เฮาพกติดรถมานะครับ นี่ครับ พกไปติดรถมาจะดีที่สุดนะครับ เอาไว้ในรถครับ มันอเนกประสงค์ครับ ผมก็จะอิ่มแล้วครับ ครับ ข้าวเหลือนิดหน่อย อาจจะปอละ <laughs> กินไข่มันเสี้ยงเนี่ยครับ นี่ก็เป็นมะไฟป่าครับนี่ครับ ไฟป่านะครับ มันออกต๋ามป่าต๋ามริมห้วยมาครับ มันชอบออกตัดแถวตี้ มะไฟนี่เขาชอบน้ำครับ ชอบออกริมห้วยเนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ไปเก็บมานะครับ จิ้มรสชาติเป็นจะใดพ่องครับ หวานครับ นี่ครับ มันเป็นสีขาวๆครับ นี่ครับ สีขาวหวาน เข้าท่าดีครับ คลิปนี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ การใช้ชีวิตรอดในสวนในป่าครับ โดยใช้ทุน 10 บาทครับ <laughs> ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย <laughs> 10 บาทก็อยู่รอดได้ครับ